นะ เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองก่อนเถอะใช่ สินค้าบริษัท นะท่านจะเชื่อยังไงกันแล้วแต่เชื่อสุดทิ่มประตูเชื่อแบบสุดๆว่าสินค้ามันดีมากเลยบริษัทแบรนด์นี้ดีมากล้ำเลิศ สมมุตินะแต่ความเชื่อถือตัวเองถ้ามีน้อยอ่ะ มันก็เปล่าประโยชน์ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคนไหนนะมีความเชื่อมั่นตัวเองสูง เชื่อถือเคารพตัวเองศรัทธา เชื่อถือมันจะมากกว่าเชื่อมั่นนะ เดี๋ยวอธิบายฟังทำไมเชื่อถือมากกว่าเชื่อมั่น เมื่อถ้ามีความเชื่อมั่นสูง มันจะส่งพลังต่อถึงความเชื่อถือท่าน แล้วความศรัทธามา มันมาเป็นทอดๆผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ความเชื่อมันส่งถึงความเชื่อมั่นเชื่อมั่นส่งถึงความเชื่อถือ ความเชื่อถือ คืออะไรครับ เมื่อท่านมาสร้างตัวตน ก่อนจะให้เกิดความเชื่อถือให้คนที่อยู่ในห้องหรือนอกห้องเพื่อน TikTok 3,000 กว่าล้านคนเนี่ยเห็นท่านเนี่ยหรือว่าไทยในประเทศไทย35 ล้านคนเนาะเห็นท่าน เขาจะเชื่อถือท่าน ต่อเมื่อไงฮะ เมื่อท่านต้องมีความเชื่อ belief สูงก่อน belief ตัวเองให้ได้เชื่อตัวเองให้ได้ก่อน เสร็จแล้วมันจะต้องหรือความเชื่อมั่นท่านรุนแรง เมื่อท่านมีความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงมันจะเกิดถึงความเชื่อถือ ความเชื่อถือปุ๊บมันเป็นพลังงานที่ส่งให้คนเขาเห็นเคารพท่านและเขาจะชื่นชม สามชอจำได้ไหมฮะ สามชอจำไหมฮะใครพิมพ์มาสามชอคืออะไรเอ่ย หรือว่าลืมไปแล้วนะคืนไอมอนหมดแล้วนะคืนอาจารย์ไอมอนหมดแล้วเนี่ย สามชอคืออะไรครับพิมพ์มาเลยฮะ จะได้ไป มีฮะใครรู้จักสามชอมั้งฮะ <laughs> คุณกระต่ายฮะคุณกระต่ายคุณปราณีออนไลน์สายบันเทิง ยินดีนะคุณนะ มีใครพอทราบไหมฮะสามชอมีอะไรเอ่ยพิมพ์มาได้เลยฮะเดี๋ยวผมจิบน้ำก่อน การจะ เกิดความเชื่อถือ เชื่อใจ กับตัวเรา มันต้องเกิดจาก สามชอ มีอะไรมั่ง พิมพ์มาเลยครับ โอ้วันนี้ได้เยอะนะคีแพงๆเลยวันนี้พีแพงๆมากวันนี้นะได้เยอะมากเลย นะ <laughs> กระบวนการ คนติดตามเราหรือจะชื่นชอบเราชื่นอะไรเนี่ยโอ้ผมพูดไปแล้วมั้ย <laughs> มันจะเกิดการ เชื่อก่อนเนาะ อะไรเอ่ยฮะพิมพ์มามี อะไรเอ่ยฮะ 1 3 ชอแรก มีสมุดปากกาจดด้วยฮะเดี๋ยวลืมอีก1เชื่อมั่น2เชื่อถือ3เชื่อใจ เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมั่นเชื่อใจ อาจารย์ลี่ก็ทักทายคุณปราณีออนไลน์สายบันเทิง มา ก่อนที่ท่านจะมาสร้างตัวกำลังสร้างตัวตนอยู่เนี่ย ให้สร้างตัวตนเนี่ยท่านต้องให้เกิดผลลัพธ์อะไรมั่ง ให้กับคนดูท่านน่ะต้องให้เกิดผลลัพธ์อะไรมั่งให้เกิดผลสำเร็จ เห็นไหมฮะ พี่จุกเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจแหม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม พี่มาพี่มา <laughs> คนจะชอบท่าน ไหนพิมพ์มาฮะ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะ ผมจะไล่จากนี้กัน ไล่จากไอ้ล่าที่นี่ก่อนเดี๋ยวท่านจะ ความเชื่อ ฟังนะฟังใหม่นะ ท่านจะเชื่อบริษัท ประมาณไหนแบบโอ้บริษัทนี้ดีมากแบรนด์นี้ดีมากเลยเชื่อบริษัทนี้ดีมาก แล้วสินค้าก็เชื่อแบบเต็มประตูเลยเชื่อสินค้ามากๆเลย แต่ขาดความเชื่อตัวเองนี่มันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ แต่เมื่อไหร่ท่านมีความเชื่อตัวเอง สูงเชื่อมั่นตัวเองสูง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สินค้าหรืออะไรแล้วแต่ ท่านจะมี ได้หมดเลย จริงไม่จริง เชื่อมั่นนะแล้วความเชื่อนั่นอ่ะมันส่งถึงความเชื่อมั่นท่าน ความเชื่อมั่นมันเป็นพลังงานแบบสั่นสะเทือนนะ มันจะสั่นถึงจิตวิญญาณท่านเลย พอเชื่อปุ๊บมันเชื่อมั่น แล้วมันจะส่งต่อถึงความเชื่อถือท่าน การสร้างความเชื่อถือ มันมี3ชอ ชอแรกนะ ชื่นชม ชื่นชมนะชื่นชมนะชื่นชมนะชอที่สองคือจดไว้ด้วยฮะ ชื่นชมต้องให้คนเห็นท่านออกเวลาท่านมาเนี่ย ต้องให้คนเขาเห็นท่านนะเขาชื่นชมท่าน ข้อสองชื่นชอบ ข้อ3ชวนติดตาม เนี่ยนะ ชวนติดตามให้มันเกิด3อย่าง แล้วท่านจะได้คนติดตาม เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนพี่ บางท่านมีเป็นล้านนะ <laughs> ผู้ติดตามเป็นล้านอันนี้ไวรัลแล้วนะไม่ต้องเลยหลักแสนก็เป็นไวรัลแล้วจริงไม่จริง จะทำยังไงให้เกิด3ช้อยด้านเป็นการบ้านให้ท่านเลย ให้คนเขาชื่นชม ชื่นชอบ และก็ทำให้เขาชวนติดตามท่าน3อย่างนี่แหละ ให้มันเกิดยังไงอ่ะ อันนี้คือผลสำเร็จนะเมื่อไหร่ ท่านเกิดสร้างให้คนมีการชื่นชมท่าน ชื่นชอบท่านจบเลยนะจบนะแล้วทำให้เขาชวนติดตามท่านด้วยไม่ไปไหนอย่าไป <laughs> อย่าไปกับพี่จุกนี่แหละ อย่าเพราะว่าชื่นชมชื่นชอบท่านเลยอยากไปไหนพี่จุกไปด้วย เนี่ย3อย่าง ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ แล้วท่านจะมีอยู่ใน TikTok แบบโอ้โหนะอยากมีเนาะ มีสักแสนคน1 ล้านคนเนาะ <laughs> ที่มันมีอย่างนี้กับท่านอ่ะ นะ อยากมีนะทุกท่านใครอยากมีแบบนี้มั้ง <laughs> อยากมี3ชอแล้วโอ้โหมีคนติดตามท่านมาเยอะ เนาะ แต่ทำไมสวัสดีครับ คุณสิทธิ์วงศ์วินัยใช่ไหมฮะ คุณสิทธิ์วงศ์วินัยใช่ไหมยินดีมากครับคุณสิทธิ์วงศ์วินัย ก่อนจะมีชอ3ชอน่ะมันได้เกิดจากอะไรก็ต้องย้อนไปอีกอ่ะ ท่านมีความเชื่อถือตัวเองยัง เชื่อถือเคารพศรัทธาตัวเองยัง ทีนี้ความเชื่อถือเคารพศรัทธาตัวเองมันเกิดจากอะไรก็ความเชื่อมั่นน่ะ ความเชื่อมั่นเกิดจากก็ความเชื่อนั่นแหละมันมาเป็นรอดนะ ผมถึงบอกเลยไง รากของมันคือความเชื่อก่อน เสร็จแล้วมันส่งผลถึงความเชื่อมั่นท่าน มั่นอกมั่นใจอ่ะ ท่านเชื่อว่า อย่างเงี้ยอ๋อผมยกตัวอย่างให้ ท่านเชื่อแล้วนะท่านเชื่อจะว่าการมาออกหน้ากล้อง การมาออกหน้ากล้องทำอย่างเงี้ย ไลฟ์สด2เวลาเอาสมมติว่า2เวลานะเช้ากลางคืนแล้วกัน แล้วออกคลิป3เวลาก่อนอาหารหรือ7 โมงเช้า เที่ยง6 โมงเย็น3เวลาเหมือนกินข้าวอ่ะกินข้าววันละ3มื้อออกคลิป6 โมงเย็นหรือ7 โมง6 โมงเช้าหรือ7 โมงเช้า แล้วออกคลิปอีกอันคือคลิปที่2คือเที่ยงอย่าเกินบ่ายโมงนะเดี๋ยวเราเที่ยงนี่นะ11 โมงครึ่งออกเลย แล้วออกในตอนเย็น6 โมงเย็น ถึงทุ่มนึงอย่าเลยทุ่ม เหมือนกินข้าวอ่ะกินข้าว3มื้อแหละ นะแล้วออกไลฟ์สดก็ประมาณวันละรอบก็ได้กลางคืนเนี่ยช่วงไหนก็ได้เลือกเอานะ ให้เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วมันจะเป็นกิจการ กิจวัตรประจำวันของท่านที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะเป็นกิจการท่านที่ยิ่งใหญ่ขึ้นทำไป90วัน มันจะเกิด ความเชื่อมั่นมาเลยความเชื่อมั่นแล้วนะเมื่อกี้ท่านต้องเชื่อก่อนนะ ท่านเชื่อว่าทำปั๊บเนี่ย พอทำไปถึง90วันท่านจะมีความเชื่อมั่นสูงเลย พอมีความเชื่อมั่นสูงปุ๊บมันจะเกิดถึงอะไร ความเชื่อถือศรัทธาตัวเองโอ้โหมีค่าแล้ว นั่นแหละท่านจะพบคำว่า90วันมันจะเกิดความเชื่อถือเชื่อศรัทธาท่านขึ้นทันทีมันจะมีพลังงานอย่างสูง